สวัสดีค่ะ สวัสดี FC 108เลขรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรการคำนวณเลขดับนะคะ2สูตรดับบนและดับล่างเป็นดับทุกหลักนะคะ บนล่างทุกหลัก โดยทั้ง2สูตรนี้นะคะ ก็มาจากงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วแอดมินลงไว้ให้นะ สูตรดับบนนะคะ เลขดับนะคะ ดับบนคำนวณได้เลข8นะคะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนนะคะ ออก6 6 1ค่ะ ก็สามารถดับได้ถูกต้องนะคะ สูตรนี้เดินมา14งวดนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่15นะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ต่อไปอีก1สูตรค่ะ สูตรดับล่าง แอดมินลงไว้ให้เลขดับนะคะ ก็คือเลข8เนาะ ทั้งบนทั้งล่างได้เลข8ผลการออกรางวัลนะคะ2ตัวบนออก4 6ก็สามารถดับได้สำหรับสูตรนี้เดินมาแล้ว17งวดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขดับบนและดับล่าง ของงวดประจำวันที่1ธันวาคม63นี้นะคะ มาดูนะคะว่า จะได้เลขดับ คือเลขใดนะคะ สำหรับสูตรดับบนงวดนี้ก็เดินมาเป็นงวดที่15นะคะ ใช้10ล่างบวกหน่วยล่าง นำมาบวก4คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับเลขดับบนนะคะ หลัก10ล่างคือเลข4หลักหน่วยล่างคือเลข6เราก็ใช้4บวก6ค่ะ และอย่าลืมบวกเลข4คงที่นะคะ4บวก6ได้10 10บวก4ได้14ค่ะ เรานำเฉพาะเลข4ตัวท้ายนี้นะคะ มาเป็นเลขดับ เลขดับบนก็คือเลข4นะคะสำหรับงวดนี้ ส่วนสูตรต่อไปนะคะ ส่วนสูตรต่อไปนะคะ สูตรเลขดับล่างค่ะ สูตรเลขดับล่างของเรานะคะ ก็จะใช้หลักหน่วยบวก4คงที่ค่ะ สูตรนี้เดินมาแล้ว17งวดนะคะ ไม่ยากนะคะใช้1มาบวกกับ4คงที่ค่ะ1บวก4ได้5เราก็นำเลข5นะคะมาเป็นเลขดับได้เลยค่ะสำหรับ เลขล่างนะคะ งวดนี้นะคะดับบนดับได้เลข4และดับล่างดับได้เลข5ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมจดสูตรและแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับสูตรดับบนและดับล่างทั้ง2สูตรนะคะในงวดวันที่1 ธันวา 63นะคะ ทั้ง2สูตรนี้จะเดินดีเดินต่อหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ